สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เตรียมสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปเพื่อบรรจุเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นหรือแม้จะเป็นการสอบคัดเลือก สายงานผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัดในส่วนของภาคกฎหมาย ก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้หวังอย่างยิ่งว่าข้อสอบแต่ละข้อแต่ละชุดนั้นสามารถเป็นแนวทางให้ท่านเตรียมตัวสอบได้และก็ประสบความสำเร็จวันนี้เรามาเฉลยข้อที่32กันเลยนะครับ ข้อ32ถามว่ารองประธานสภาเทศบาลลาออกต่อข้อใด ช้อยมีดังนี้นะครับกไก่นายกเทศมนตรีขอไข่ประธานสภาเทศบาลคอควายนายอำเภอ งองู ท้องถิ่นจังหวัดจอจานผู้ว่าราชการจังหวัด ข้อนี้ท่านตอบข้อไหนครับ ถ้ารองประธานสภาเทศบาลนี่จะลาออกต้องลาออกต่อใครครับ ถ้าท่านไปอ่านใน พระราชบัญญัติเทศบาลพ.ศ. 2496 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 14 พ.ศ. 2562 ท่านก็จะสามารถตอบข้อนี้ได้ นะครับ เฉลยเลยนะครับ รองประธานสภาเทศบาลลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเฉลยข้อจอจานนะครับอธิบายขยายความเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็ จะมี กฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่2มาตราด้วยกัน มาตราแรกนะครับก็คือตามพระราชบัญญัติเทศบาลพ.ศ. 2496 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 14 พ.ศ. 2562 ในมาตราแรกนะครับมาตรา 20 นะครับบัญญัติว่าสภาเทศบาลมีประธานสภาคนหนึ่งและรองประธานสภาคนหนึ่งซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งจากสมาชิกสภาเทศบาลตามมติของสภาเทศบาล วรรค 2ประธานสภาเทศบาลและรองประธานสภาเทศบาลดำรงตำแหน่งจนครบอายุของสภาเทศบาล และก็มาตรา 20 ทวินะครับนอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 20 วรรค 2ประธานสภาเทศบาลและรองประธานสภาเทศบาลพ้นจากตำแหน่งเมื่อวงเล็บ 1ลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัด วงเล็บ 2สิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาเทศบาลวงเล็บ 3รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่ง ให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 73 วงเล็บ 4สภาเทศบาลมีมติให้พ้นจากตำแหน่งโดยเห็นว่ามีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความ เสื่อมเสียแก่ศักดิ์ตำแหน่งหรือสภาเทศบาลปฏิบัติการฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิภาพของประชาชนหรือ ละเลยไม่ปฏิบัติการหรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 3ของจำนวนสมาชิกสภาเทศบาลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่เข้าชื่อให้สภาเทศบาลพิจารณาและมีมติดังกล่าวและมติดังกล่าวต้องมีคะแนนเสียง ไม่น้อยกว่า3 ใน 4ของจำนวนสมาชิกสภาเทศบาลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ทั้งนี้ ให้พ้นจากตำแหน่งนับแต่วันที่สภาเทศบาลมีมติ วรรคสองนะครับผู้ซึ่งพ้นจากตำแหน่งประธานสภาเทศบาล หรือรองประธานสภาเทศบาล ตามวงเล็บ3หรือวงเล็บ4จะดำรงตำแหน่งประธานสภาเทศบาลหรือรองประธานสภาเทศบาลอีกไม่ได้ตลอดอายุของสภาเทศบาลนั้น วรรคท้ายให้ประธานสภาเทศบาลหรือรองประธานสภาเทศบาลที่ได้รับ เลือกใหม่อยู่ในตำแหน่งตามวาระของผู้ซึ่งตนแทนนะครับข้อนี้ก็32ถึง ตอบข้อจจานผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองท่านก็ไปอ่าน ในมาตรา 20 กับมาตรา 20 ทวิ ของพระราชบัญญัติเทศบาลพ.ศ. 2496 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 14 พ.ศ. 2562 ท่านก็จะเข้าใจมากขึ้นและก็สามารถตอบข้อนี้ได้ ครับวันนี้เราเฉลยข้อ 32 ไว้เพียงเท่านี้ท่านสามารถติดตามช่องทางในการเฉลยข้อสอบในข้อต่อๆไป ใน Facebook ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 และก็อีกช่องทางหนึ่ง ช่องทาง YouTube นะครับชื่อประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า และท่านใดที่สนใจหนังสือนะครับตอนนี้กำลังเปิดจองนะครับแล้วก็กำลังปรับปรุงอยู่ ท่านไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่เราก็มีช่องทางที่ให้ท่านดูฟรีได้ในช่องทาง YouTube และก็ช่องทาง Facebook ที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ 32 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ